เขาศึกษามาเขา คือคนในส่วนมากเนี่ยอยากระบายสิ่งที่ตัวเอง มีปัญญาเข้าใจยัง โดยปกติของคนเนี่ย มองออกไหมเหมือนที่พ่อกำลังพูดนี่ พูดจากประสบการณ์ของพ่อเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่จริงพ่อไม่อยากพูดเยอะหรอกถ้าพวกเราเข้าใจอ่ะ เข้าใจป่ะมองออกไหมตรงนี้ คนที่จะพูดอะไรได้มันต้องศึกษามาก่อนมันต้องเข้าใจเรื่องนู้นมาก่อน ทีนี้เข้าใจแล้วเขาก็อยากจะบอกให้เราความเมตตาไง เข้าใจป่ะ จะผิดจะถูกฟังไม่ก่อน เข้าใจฟังไม่ก่อนไหม จะรู้ขนาดไหนก็จะไปขัดแย้งในสิ่งคือคนมันมาคนละแบบ เหมือนเราเดินมาทางป่ามาจากป่าเดียวกันนี่ จากป่าเดียวกันนี่แหละ แต่เดินคนละเส้น มันก็เห็นต่างกันเข้าใจยัง มองออกไหม แม้แต่เส้นเดียวกัน เข้าใจป่ะ แม้แต่ทางเดียวกันนี่แหละที่เราเดินทุกวันนี่แหละ เดินคนละเวลา ก็จะเห็นต่างกัน มองเห็นไหมมองออกไหมเข้าใจไหมเนี่ย เพราะแค่ช่วงวินาทีแค่ช่วงนาทีเดียวเนี่ยมันอาจจะมีอะไรผ่าน เข้าใจไหม เหมือนเดินตรงนี้แล้วเห็นเต่าเดินอย่างเงี้ย เข้าใจเต่ามันเดินเฮ้ยข้างหน้าเป็นเต่าเห็นเต่าอ่ะแต่คนหนึ่งเฮ้ยกูไม่เห็นว่ากูเห็นงูอ้าว เถียงกันไหมอย่างเงี้ย ทั้งเส้นเดียวกันน่ะ มองเห็นไหมนี่ นี่ถ้าเราไม่ฟังกันเถียงกันตายไหม กูเห็นอย่างเนี้ย เหมือนปลากับนกมันเถียงกันเหมือนปลากันเนี่ยมันเข้าใจยัง ว่ามันอยู่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจชีวิตของเขาอ่ะ ไอ้สิ่งองค์ความรู้เนี่ยมันหลากหลายมากเลย เข้าใจความแตกต่างไหมล่ะ แม้แต่ขอทานกับราชาก็ชีวิตก็ต่างกันใช่ไหมเข้าใจไหมนี่ เห็นไหม ความเป็นอยู่ก็ต่างกัน เพราะอะไรเพราะ สะสมบุญมาต่างกัน นั่นแหละอันฐานเดิมก็คือบุญกับบาปที่ต่างกัน มองแค่นี้ ความต่างกันก็คือการปฏิบัติหรือว่ากรรมที่ต่างกัน กรรมที่ทำมาต่างกัน มันก็เลยให้ความแตกต่างในการเกิด เพราะเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปมั่ง เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ เราไม่รู้เราแก้ไขอดีตไม่ได้แล้ว มาเกิดตอนนี้เป็นคนแล้วโอเค ไม่ได้เกิดเป็นเทวดาที่ยังหลงอยู่ก็ถือว่าเรามีโอกาสได้แก้ตัวถูกไหม เรามีโอกาสได้ล้างสิ่งต่างๆออก เข้าใจจุดนี้ไหมเนี่ย เราทำความบริสุทธิ์ให้แก่จิตของเราได้ เราสามารถทำให้จิตของเราสว่างไสวได้ มองออกไหมล่ะตรงเนี้ย อดีตเราแก้ไขไม่ได้แล้ว ปัจจุบันต่างหากที่จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเราชีวิตใหม่คือปัจจุบันนี้ มองให้ดีนะ โลกมันจะเลวร้ายยังไงช่างมันแต่จิตของเราอย่าให้มันสะเทือน เข้าใจไหมล่ะ เพราะโลกมันก็เกิดดับอยู่แค่นี้แหละมันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติอยู่แล้ว เราจะไปหวั่นไหวกับมัน เราทำจิตของเราทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเนี่ยเป็นความดีอะไรเพื่อเกื้อกูล เพื่อสืบทอดสิ่งต่างๆให้เบื้องหลัง การทำดีของเรามันก็สืบให้เบื้องหลังได้มีความสุขนั่นเนี่ย เข้าใจว่าแล้วมันเกิดเป็นการสร้างฐานบารมีของเรา เขาเรียกว่าฐานบุญ ที่จะหนุนเราเข้าไปนิพพานเข้าไปสวรรค์ บุญมันจะหนุนเราไปสวรรค์น่ะถ้ามันยังไม่ถึงนิพพานก็สวรรค์แน่นอน เข้าใจไหมนอนนี่ <laughs> เสียเปล่าไหมถ้าทำบุญเนี่ย มันเป็นทุนหนุนเราอย่างน้อยไปสวรรค์น่ะ ดีกว่ามันเป็นขอทานไหมล่ะ หรือดีกว่าเป็นเปรตไหมล่ะ ความดีของเรานี่ยิ่งเรารักคนมากยิ่งเราคนเมตตามากบริวารเราก็มากถูกไหม เข้าใจบริวารไหมล่ะ เหมือนตอนนี้เรา ได้แกงได้อะไรต่างๆเราแจก ให้ นั่น เวลาเราตกทุกข์ได้ยากลำบากมาคนพวกนั้นเนี่ยเราไปที่ไหนก็อ้าวมากินข้าวนะเห็นไหมสบายไหมเราไม่มีเงินคนเรียกกินข้าวเลยใช่ไหมดีไหมอย่างเงี้ย ดีไหมมองออกไหมตัวเนี้ยไปอยู่บ้านไหนกินข้าวหรือยังมากินข้าวก่อนชื่นใจไหม ชื่นใจไหมถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วทุกวันนี้มีไหม ไปบ้านไหนต้อง เมื่อไหร่มันจะไปวะเนี่ยกูจะกินข้าว กลัวแต่ลูกไม่ได้กินใช่ไหมทุกวันเนี้ยมองเห็นไหมเห็นไหม มันต่างกันไหม นี่คือตอนนี้เราให้เข้าใจนะที่พูดทั้งหมดให้เข้าใจว่า เราทำอะไรไว้มันก็ได้อย่างนั้น เราจะทำอะไรล่ะทีเนี้ยเราต้องส่งเสริมส่งเสริมส่งเสริมทำ มันเป็นฐานบุญฐานบารมีของเราเอง นี่ถ้าเรามีเมตตากรุณาต่อคนมาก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 หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอื้อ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  เอื้อเราเอง นะเขาจะเกื้อหนุนเราเอง นี่สงสัยไหมล่ะทำไมศาสนาคริสต์เขาถึงไปไกลกว่าเรา สงสัยไหม เขาใช้หลักเมตตา เขาใช้หลักเมตตาเห็นไหมเขามีกองทุนที่หนุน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  เห็นไหม ในเมื่อคนยากคนจนได้อันนี้เขาก็ คือพื้นฐานของมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้แล้ว นะดูให้ดีนะ ดูหลักมันให้ดี พุทธศาสนาเนี่ยที่จริงมันต้องก้าวไกลกว่านี้เพราะหนึ่งเป็นความจริงทั้งหมด ทานศีลภาวนา นี่เป็นหลัก เป็นหลักอยู่แล้ว เป็นหลักแห่งการปฏิบัติของ พุทธบริษัททั้งสี่อยู่แล้ว นะของคฤหัสถ์ที่ต้องเข้าใจอยู่แล้ว ทานนี่เป็นการสลัดออกอยู่แล้วเห็นไหม มันเป็นหลักที่จะ หลอมรวมพลังทั้งโลกเลยนะ เข้าใจไหม ทานนี่เป็นมัดใจเขาแล้วนะ ทานเป็นการมัดใจคนอื่น มองออกไหม เข้าใจคำว่าทานนะมัดใจเขาไหม ผูกใจเขาไหม ศีลเนี่ยมันมัดใจเรา เห็นยัง มองเห็นลักษณะที่พระเจ้าประทานไหม ทานนี่มัดใจคนอื่นได้พวก ศีลมัดใจเราให้เราสงบ ให้เรามีความสุข มัดใจเราไว้ให้ มันอยู่กับความดีเข้าใจย่างศีลเนี่ย ไม่ให้ไปละเมิดเขาอ่ะ เข้าใจย่างอยู่กับความสุขความสงบ หดเป็นกรอบอย่างมีทั้งพวก เกิดความสงบ มีสิ่งห้อมล้อมทำทั้งรั้วด้วย เข้าใจไหมนอกจากจะทำคอกแล้วจะทำรั้วกั้นเราสารพัดเลยนะพุทธเจ้า ให้เราอยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง การภาวนาทีเนี้ย ทำให้เราเกิดปัญญาพิจารณาแยกแยะ เห็นหรือยังทีเนี้ย ที่เราจะอยู่ในสังคมนี้อย่างสบาย ที่จะสร้าง หลอมรวมทุกอย่างได้ อัศจรรย์มากนะทำที่พระเจ้าโปรดของเราโปรดพวกเราไว้ทานศีลภาวนาเนี่ยคฤหัสถ์จะอยู่ได้อย่าง สบายสบายเลยนะ มองให้เห็นนะตรงนี้นะ แทนที่ศาสนาพุทธจะหูเกรียงไกลมากกับ เพราะเรา ยังไม่เข้าใจ ว่าเราต้องเป็นผู้ที่เข้าใจ แล้วค่อยๆขยายนะ อย่า เข้าใจจุดที่พูดนะให้พิจารณา เพียงแต่ทำตัวของเราที่จริงการสอนไม่จำเป็นต้องพูดเยอะหรอกถูกไหมล่ะ ทำตัวเองให้ สม ให้มัน อยากให้เขารู้อะไรก็ทำการสอนมันสอนได้หลายแบบ ทีนี้คนจะเกิดปัญญาหรือไม่เกิดปัญญาเหมือนที่พ่อพาพวกเราทำนี่ เนี่ยไม่ใช่ว่าอยากทำหรือไม่อยากทำ แต่ทำเพื่อสอนพวกเรา สอนเพื่อทำเพื่อสอนคือทำทุกอย่างเพื่อสอนพวกเรา ให้เรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ยทำทุกอย่างด้วยจิตว่างมันทำยังไง ผู้ให้รู้หัวใจที่เบิกบานมันเป็นยังไง เข้าใจจุดไหมที่พาพวกเราทำอยู่เนี่ย นี่ทั้งที่ฐานะพ่อนี่ไม่จำเป็นต้องอะไรเลยเพราะพ่อไม่ต้องการอะไรในโลกนี้แล้ว พอได้ของพิเศษแล้วเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องอะไรเลยก็ได้ เพราะพ่อพร้อมที่จะตายแล้วพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะอยู่ เข้าใจไหม เราพร้อมหมดแล้วทุกอย่างพ่อพร้อมหมดพ่อไม่มีอะไรที่มานั่งคาใจพ่อแล้วถูกไหม มองเห็นไหมแต่ทำไมทำล่ะ ทำไมให้คนดูถูกเรา ที่พ่อทำนี่ ที่พ่อทำทุกวันนี้ก็เหมือนพ่อกิเลสหนาปัญญาทึบเลยนะ เขามองไม่ออกนะ เข้าใจว่า มานั่งขับแมคโครมานั่งทำโน่นทำนี่โอ้ยที่โน่นก็ทำที่นี่พอพูดอะไรก็จะเอาหมดแล้วจะเอาหมดเลย เหมือนคนกิเลสหนาปัญญาทึบไหม แทนที่จะอยู่แบบ โอ้ราชาอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ย เด่นดัง ไม่ต้องไปทำอะไร มันไม่ใช่วิสัยของพ่อ เข้าใจจุดไหมล่ะ คือตอนนี้คนมันขาดอะไร มองที่คนขาด ไอ้คนที่ต้องการอย่างนั้นมีเยอะอยู่แล้ว มองเห็นไหมเนี่ย คนตอนนี้มันไขว่คว้าตรงนั้นแหละอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่วิสัยของพ่อที่จะไปนั่งไขว่คว้าเพราะพ่อไม่เห็นประโยชน์มันเลยตรงนั้น ที่มานั่งอยู่บนหอที่มันนั่งอยู่โอ้ยกยอปอปั้น ความวิบัติมันเกิดขึ้น มันไม่ได้อะไรกับพ่อเลยเข้าใจจุดที่พ่อนั่นไหม แต่สิ่งที่มันขาดคือประชาชนเดือดร้อนอยู่เนี่ย ความเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเนี่ยแล้วใครมาช่วยอ่ะ ใครมาช่วยอ่ะ ทุกคนก็เหนื่อยก็ล้าใช่ไหม งานหนักนี่ไม่มีใครอยากทำใช่ไหม อันนั้นแหละมันเป็นหน้าที่ของฉันแหละ ให้คนที่ไม่ทำนั่นแหละ เข้าใจไหมแล้วใครคิดสร้างสันติภาพแต่ที่นี่พ่อบอกแล้วพ่อสอนยังไงพ่อต้องทำก่อนไง การสร้างสันติภาพต้องเริ่มต้นจากเราที่มันเกิดความสว่างก่อนเราทำได้เขาบอกเขา ถ้าพ่อหมอแต่สอนแล้วทำไม่ได้สวยไหม สวยป่ะ มึงลองทำให้ดูสิ ทำไม่ได้อีก สวยไหมล่ะเงี้ย เพราะทุกคนต้องย้อนอ่ะทำให้ดูก่อนสิ เข้าใจจุดไหมล่ะ ที่พ่อทำเยอะๆนี่นะ พ่อปิดกั้น คนตำหนิติเตียน ปิดกั้นไง อ้าวเดี๋ยวมันก็บอกว่าอ้าวก็ใช่สิพระไม่ต้องทำอะไรอ่ะ มองออกไหมเนี่ย ใช่สิหลวงพ่อ บอกได้อย่างเดียวมีแต่บอกบอกบอกแล้วทำไหมล่ะกูทำมาก่อนมึงเนี่ยจะได้พูดได้ไง กูทำมาก่อนมึง เข้าใจยัง สักวันหนึ่งเกิด ต้องอยู่ในฐานะที่ไม่มีใครให้ทำอะไรอ่ะ เขาจะได้ไม่ตำหนิได้ หลวงพ่อใช่สิหลวงพ่อ มีของดีอ่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรอ่ะ คนที่ทำเหนื่อยตายสิ มีแต่สั่ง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  มันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม เข้าใจยัง เพราะการ ทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วใช่ไหม การพัฒนามันต้อง คือการทำงานอ่ะถ้าคนไม่เข้าใจมันต้องเหนื่อย เหมือนคนบอกโดนถูกใช้นี่ถูกไหม คนใช้ถ้ามองว่าเป็นคนใช้มันย่อมเหนื่อยใช่ไหม เขาใจคนงานไหม เข้าใจคนงานใช่ป่ะล่ะ มันต้องเหนื่อยเพราะอยากได้เงินเช้าเช้าขึ้นมาก็โอ้ยกูอีกแล้วเลยเนี่ย แล้ว ทุกเวลามันก็ต้องคิดว่าเมื่อไหร่มันจะหมดเวลาวันเนี้ย นี่คนใช้ใช่ไหม เขาก็เข้าใจคนงานไหม ลักษณะคนงานกับเจ้านายต่างกันไหม ต่างกันไหม อย่างชาวนาเนี่ยเขา มันหน้าที่ของเขาอ่ะถูกไหม ที่เราทำนาของเรากับจ้างเข้ามาเนี่ยมันต่างกันนะ เข้าใจจุดไหมล่ะ เห็นความสำคัญไหม มองออกไหม นั่นแหละมันคนหนึ่งเหมือนพวกเราเนี่ยเราทำบุญ เราทำงานได้บุญเราไม่ได้เงินเราไม่ได้เงินเดือน นี่หนึ่งสุขภาพก็ดีจิตใจแล้วก็ดี ถูกไหมล่ะ ถ้าพวกเราคิดจะเอาเงินจากพ่อสิซวยไหมทีเนี้ย ซวยนะ ซวยยังไงเดี๋ยวโรคก็มาแล้ว เพราะอะไรวันๆมันก็ พอพ่อไม่อยู่ก็หลบแล้ว เพราะให้หมดเวลาเป็นวันรอรับเงินเดือนใช่ไหม เข้าใจยังนี่ เดี๋ยวไปนั่งคิดนั่งเล่นนั่งโอ้สารพัดมันแล้วทีเนี้ย เหมือนคนงานทั่วไปใช่ป่ะ รู้หลบรู้เหลียงรู้เลี่ยงสารพัดมัน ผลสุดท้ายวิบากกรรมก็ซัดซัดซัดหนัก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 ทุกวัน ต้องเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอโอ้ย ทรมานหนี้สินก็รุงรังใช่ไหม เขาเข้าใจจุดไหมล่ะ แต่นี่พวกเราทำงานเนี่ยสุขภาพเราดีขึ้นดีขึ้นเพราะมันเป็นบุญไง บุญมันหนุนให้เรามีความสุข เข้าใจบุญใช่ไหมล่ะ นะเราทำงานบุญนะ อะไรลูก จะไปโรงเรียนแล้ว ไปลูกได้ตังค์แล้วจัง โอเคนะตั้งใจเรียนลูกนะ นะ